สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมา นำเสนอนะครับนี่สินค้าตัวนี้โช้ค YSS นะครับผมสำหรับ คนที่งบน้อยงบไม่ถึงนะครับผมที่จะเบิกของแท้นะครับ ก็สามารถใช้ยี่ห้อนี้ได้นะครับ นี่ ราคาย่อมเยานะผม ซึ่งทำไมถึงเปลี่ยนโช้คนะครับสำหรับมอไซค์ของใครทุกคนนะครับที่ มีปัญหาเรื่องโช้คนะครับ เวลาเราเจอถนนขรุขระหรือว่า เราเจอ ลูกระนาดอะไรอย่างนี้นะครับ มันทำให้ล้อหลังอ่ะมันสะบัดนะครับ ไปซ้ายหรือขวาอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยมอเตอร์ไซค์ของผมจะเจอนี้ตลอดนะครับผมเวลาเจอถนนขรุขระแล้วก็ ล้อหลังมันจะสะบัดออกซ้ายนะผมเป็นตลอด เวลาขับด้วยความเร็วสูงอะไรแบบเนี้ยมันอันตรายนะผม ซึ่งผมก็เลย ไปจัดโช้คตัวนี้มานะผมราคาก็ รวมค่าส่งก็ประมาณเกือบ700 บาทนะผม โอเค แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลงทะเบียนรับประกันของโช้ค YSS นะครับผมใครที่ซื้อ YSS แล้วไม่มีใบรับประกันมานะครับผมก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเจอของปลอมได้นะครับผมเรามาดูกัน
ทีนี้มันก็จะมี QR code ให้เราสแกนนะครับ เราก็สแกนเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ทีนี้รอมันโหลดสักครู่นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลของเราได้เลยนะครับผม รถปีไหนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีรูปถ่ายนะครับ ก็คือไมล์มอไซค์นะครับผม แล้วก็ บิลใบเสร็จนะครับ ที่ร้าน มาจำหน่ายออกให้เรานะครับผม ทีนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมสำหรับการลงทะเบียนรับประกันโช้ค YSS นะครับผมเราก็สามารถเข้าไปเช็คข้อมูลของเราได้เลยนะครับผม นี่เขาจะส่งมาใน ข้อความมือถือเรานะครับผม เราก็ใส่เลข serial ของเราไปนะครับผมเพื่อเช็คความถูกต้องนะครับ ของข้อมูลของเรานะครับผม ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ว่าอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้เราก็สบายใจได้เลยนะครับผม
นี่ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนเราลงทะเบียนก็เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ผมก็เช็คให้ดูแล้วว่าโช้คของเราได้รับการรับประกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ผมจะมาบอก feeling นะครับ การขับขี่กับโช้ค YSS นี้นะครับ คือว่ามันก็ต่างจากโช้คเดิมนะครับผม มันก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าราคามันก็ต่างกันเยอะ โช้คเดิมก็ 2,000 กว่าบาท แต่อันเนี้ยเป็นแกนใหญ่นะครับ ประมาณ 700 บาทนะครับ ราคาก็ต่างกันประมาณ 3 เท่านะครับ อันนี้ก็คือเป็นโช้คทางเลือกนะครับผมสำหรับวัยรุ่นนะครับ ที่งบน้อยๆนะครับผมแบบผมเนี่ยก็สามารถลองดูได้นะครับผม แต่ก็ถ้าใครอยากซื้ออะไรแบบนี้นะครับก็แนะนำนะครับให้เป็น ร้านที่มีความน่าเชื่อถือนะครับผมที่มีรีวิวอะไรเยอะๆอะไรแบบนี้นะครับผมสั่งใน แอปส้มนะครับผมแอปส้มก็มีความน่าเชื่อถืออยู่นะครับผมมีทั้งบิลใบเสร็จอะไรมาแบบนี้นะครับก็พร้อมนะครับผม โอเค แล้วก็จากปัญหาที่ผมเจอนะครับผมที่ ใส่โช้คเก่านะครับแล้วมันสะบัดนะครับผมก็ตอนนี้ก็หายไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ ถ้าเปรียบเทียบกับโช้คศูนย์นะครับผม ก็ ไม่ต่างอะไรกันเยอะนะครับผมอันเนี้ยก็ลองใช้ดูนะครับแล้วเดี๋ยว ใช้ไปอีกสักพักเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกนะครับเป็นว่าเป็นประมาณไหนนะครับผมโอเค